สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันเป็นประจำอีกเช่นเคย และวันนี้ แอดมินแนะนำ8เกมน่าเล่นบนมือถือ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ทั้งภาพสวย และเล่นฟรี จะมีเกมไหนน่าเล่นบ้าง เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง GuiderGame นำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ เกมที่ 1 Ragnarok X Next Generation มาเริ่มต้นกันด้วยเกมมือถือน่าเล่นเกมแรก ที่เราจะมาแนะนำกัน นั่นก็คือ Ragnarok X Next Generation ซึ่งเป็นเกมตระกูล Ragnarok ที่เพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว เกมออนไลน์ในระดับตำนาน ที่ครองใจใครหลายๆคน โดยเกมนี้จะเป็นเกม MMORPG ที่เน้นเก็บเลเวล ที่มาพร้อมกับภาพงามกราฟิก ที่น่ารักสดใส ที่ยังคงกลิ่นอายความเป็น Ragnarok อยู่ ส่วนในเกมนี้ เราก็สามารถเลือกอาชีพได้อย่างอิสระ และคงยังมี quest และระบบ dungeon แบบมากันครบเลยทีเดียว โดยเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่ไม่ควรพลาดเลยสำหรับเพื่อนๆคนไหน ที่กำลังมองหาเกมเล่น เกมนี้สามารถไปลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับ มาต่อกันที่เกมที่ 2 Apex Legends Mobile เกมแนว Battle Royale จากเกมคอมพิวเตอร์สู่เกมมือถือ โดยตัวละครนั้นก็จะมีให้เราได้เลือกอย่างหลากหลาย รวมถึงมี skill และความสามารถพิเศษที่แตกต่างกันออกไป เช่นเดียวกับใน PC เลย ส่วนในเรื่องของอาวุธปืน ก็มีให้เราได้เลือกหยิบใช้ได้อย่างหลากหลายเช่นเดียวกัน โดยในเกมนี้จะเล่นเป็นทีม โดยในทีมนั้นจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 คน ที่จะต้องเอาชีวิตรอด และฆ่าผู้เล่นอื่นๆ รวมถึงการจำกัดพื้นที่ในการเล่น เพื่อให้เหลือรอดจนจบเกมสำหรับเพื่อนๆคนไหน ที่ชื่นชอบเกมแนว Battle Royale สามารถไปลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับมาต่อกันที่เกมที่ 3 Genshin Impact Lantern Rite เป็นอีกหนึ่งเกมมือถือน่าเล่น ที่มีภาพกราฟิก แนวญี่ปุ่นที่สวยงาม ทั้งสีสันสดใส ทั้งนี้ ยังมาพร้อมกับระบบภายในเกมที่น่าสนใจ และหลากหลายเป็นอย่างมาก โดยผู้เล่นจะต้องผจญภัยไปในโลกจินตนาการ ซึ่งเกมแนวนี้ จะเป็นเกมแนว Open World เพื่อทำภารกิจเนื้อเรื่อง และนอกจากนี้ ในส่วนของตัวละคร เราก็สามารถเลือกใช้ได้อย่างหลากหลาย ขึ้นอยู่กับทักษะและ skill ธาตุ นอกจากนี้ ตัวเกมยังมีระบบผสมธาตุกาชาปอง และระบบ quest และยังสามารถร่วมเล่นกับเพื่อนได้อีกด้วย สำหรับเพื่อนๆคนไหน ที่กำลังมองหาเกมเล่นกับเพื่อน เกมนี้ ต้องโหลดมาเล่นกันให้ได้ครับ มาต่อกันที่เกมที่ 4 Maple Story M อีกหนึ่งเกมในตำนาน จากเกมออนไลน์บนคอมพิวเตอร์ สู่เกมมือถือ อย่าง Maple Story ที่ในเกมมือถือ ก็เรียกได้ว่า แทบจะถอดแบบออกมาจากเกมออนไลน์ในอดีตเลย เพราะตัวเกม ยังคงความเป็นตัวเกม ในรูปแบบของ MMORPG แบบ 2 มิติไว้เช่นเดิม ที่จะมาพร้อมกับระบบการเก็บเลเวล ทำ quest เปลี่ยนอาชีพ ลง dungeon และรวมไปถึงการอัปเกรดอุปกรณ์อีกด้วย อีกทั้งนี้ ยังมีสัตว์เลี้ยง ระบบอัญมณี และนอกจากนี้ เรายังสามารถแต่งตัวได้อย่างหลากหลาย และมี costume ให้เราได้เลือกอย่างมากมาย ถ้าใครคิดถึงเกมแนว 2 มิติแล้ว ก็ต้องไม่พลาดกับเกมนี้ครับ มาต่อกันที่เกมที่ 5 Girl Frontline เกมแนว 3D แนววางกลยุทธ์ แบบ roguelite ผลงานการสร้างของ Sunborn ที่ได้เลิกการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อย โดยทีมงานจึงไม่รอช้า โดยภาพและกราฟิกของงานนี้ ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว สำหรับเนื้อหาของเกมนี้ จะเป็นเกมแนวไซไฟ ผจญภัยไปในโลกเสมือนจริง บนระบบคลาวด์ ด้วยตัวละครนั้น ออกแบบมาได้อย่างน่ารักและสวยงาม ทั้งตัวละครชายและตัวละครหญิง ด้วยทำบนลายเส้นแบบการ์ตูนญี่ปุ่น แถมตอนฉากต่อสู้นั้น ตัวละคร จะกลายเป็นแบบ 3D นอกจากการดีไซน์ของสนามรบ ที่ค่อนข้างน่าสนใจ เพราะตัวละครทุกตัว จะมีตำแหน่งการยืนไปตามช่อง และตามช่องหกเหลี่ยมบนพื้น หากจะย้ายตัวละครไปยังจุดต่างๆของสนาม ก็จำเป็นจะต้องใช้ตำแหน่ง ที่หกเหลี่ยมบนพื้น เป็นที่วาง สำหรับเพื่อนๆคนไหน ที่กำลังมองหาเกมเล่นกับเพื่อน เกมนี้ ต้องโหลดมาเล่นกันให้ได้ครับ มาต่อกันที่เกมที่ 6 Tera Classic เกมแนว MMORPG Open World ที่มีระบบการเล่น และผจญภัยอย่างไร้ขีดจำกัด ซึ่งตัวละครในเกมนั้น แต่ละอาชีพล้วนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งตัว Tera Classic นั้นยังมีกลิ่นอายของเกม PC ชื่อดัง สุดคลาสสิก อย่าง Tera Online ซึ่งทำให้ตัวเกมในปัจจุบัน มีความน่าหลงใหล โดยภาพและกราฟิกนั้นมาในรูปแบบ 3 มิติ พร้อมกับฟังก์ชันการเล่นที่หลากหลาย รวมไปถึงการลง dungeon และระบบบอส รวมไปถึง PVP อีกด้วย อีกทั้งยังมีระบบแฟชั่น และการอัปเกรดตัวละคร ที่จะทำให้เราได้เพิ่มอรรถรสในการเล่นมากขึ้น สำหรับใครที่กำลังมองหาเกมเล่นกับเพื่อน สามารถไปลองโหลดเกมนี้มาเล่นกันได้นะครับมาต่อกันที่เกมที่ 7 Ever Soul สำหรับเกม Ever Soul เราจะได้รับบทเป็นหนุ่มน้อยที่ถูกอัญเชิญไปยังโลกต่างดาว ที่เรียกว่าเอเดน โดยตัวเกมนี้จะมีธีมและเรื่องราวตามสไตล์ของญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก เพียงแต่ว่าเกมนี้จะเป็นเกมของทีมผู้พัฒนาจากเกาหลี ดังนั้นจึงมีส่วนผสมผสานความเป็นญี่ปุ่น และเกาหลีเอามารวมกัน ส่วนระบบการเล่นของเกมนี้ เราจะต้องจัดทีม 5 ตัวละคร โดยตัวละครนั้นจะแบ่งเป็นสายอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นสายแท้ง สายโจมตี สายโจมตีระยะไกล หรือสาย support โดยผู้เล่นสามารถเลือกตัวละครสายไหนมาจัดทีมก็ได้ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของเกมนี้เลย โดยภาพและกราฟิกของเกมนี้ ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว สำหรับใครที่กำลังมองหาเกมเล่นกับเพื่อน สามารถไปลองโหลดเกมนี้มาเล่นกันได้นะครับและมาต่อกันที่เกมที่ 8 Valiant Force 2 อีกหนึ่งเกมภาคต่อจากภาคแรก อย่าง Warren Force โดยเนื้อเรื่องและเหตุการณ์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นล้วนแล้วจะเชื่อมโยงกับภาคแรก โดยตัวละครหรืออัศวินในเกมนี้ ถือว่าออกแบบมาได้สวยน่าใช้ และลายเส้นดีมากๆ ทั้ง artwork และตัวละคร SD ที่มีแบบ3มิติ แม้กระทั่งตัวละครก็ทำออกมาได้สวย และมีรายละเอียดที่ดีมาก โดยทุกตัวของตัวละครจะมาพร้อมกับสายอาชีพเริ่มแรก ที่เราจะสามารถพัฒนาคลาสไปยังสายต่างๆได้ ในสายอาชีพของแต่ละตัวละคร ซึ่งอาชีพเริ่มแรกก็ได้แก่แทงโจมตีใกล้ จัดว่าเป็นอีกหนึ่งเกมเอกลักษณ์ของเกมนี้เลยก็ว่าได้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาเกมเล่นกับเพื่อน สามารถไปลองโหลดเกมนี้มาเล่นกันได้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ผมแนะนำเกมแนวอะไร สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ที่ใต้ล่างคอมเมนต์นะครับ ส่วนวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ